มาราธอนรัก 14 ปี คู่นี้หลายคนอิจฉาไม่มีลูกแต่ขาเตียงมั่นคง หลังจากที่กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลกับโมเมนต์ที่มาเจอหน้ากันอีกครั้งบนเวทีคอนเสิร์ต หลังเลิกลากันไปนานเกือบ 20 ปีสำหรับนัทมีเรียและเต๋าสมชายเข็มกลัด แถมยังร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไร ที่นัทแต่งให้เต๋าในช่วงที่เลิกลากัน ล่าสุดในรายการแฉ นัทก็ได้ควงสามีอั้มอธิชาติชุมนานนท์มาพูดคุยถึงเรื่องราวความรัก และความรู้สึกที่เต๋านัทมีโมเมนต์ซึ้งๆด้วยกันบนเวที เขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อน แล้วก็เต๋าเป็นคนแนะนำให้อั้มรู้จักนัทเผย โดยอั้มเล่าว่า ตอนนั้นรู้จักกันตั้งแต่สมัยเล่นละครด้วยกัน แล้วก็ได้เจอคุณนัทหลังจากที่เขาเลิกกันแล้วนะครับ เจอกันตามงานบุญแล้วเราก็เลยได้รู้จักกัน หลังจากนั้นครับ เพลงรักไม่ช่วยอะไรกลับมาในรอบเกือบๆ 20 ปี มดดำยังได้เผยต่อว่า พวกเราอยู่กันมาขนาดนี้เป็นเพื่อนกันหมดทั้งวงการ เพราะสมัยก่อนไม่ได้มีดาราเยอะเหมือนสมัยนี้ ก่อนจะเล่าช่วงหนึ่งที่จะคบกันว่า นัทเคยนอยข่าวเป็นเกย์ของอ้ำจนถึงขั้นต้องพึ่งหมอดู คือต้องบอกว่าก็ข้ามช็อตที่เขามาจีบอยู่ยาวนานหลายเดือนมากๆ จนเราคิดว่าน้องเขาก็น่ารักดีตอนนั้น แต่ก็มีคนเริ่มแซวว่าเขาใช่หรือเปล่า เราก็เริ่มไม่มั่นใจก็เลยเช็คก่อนดีกว่า เราก็ไปดูอาจารย์ที่นับถือมากๆ ท่านก็บอกว่าเขาจะมีดาวเทวีที่แบบมีความเป็นผู้หญิงอะในความที่เข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงหรืออะไรอย่างนั้น แต่ไม่ได้เป็นผู้หญิงหรือเกย์นะ ฟันธงเลยว่าไม่ใช่ ก็โอเค ดวงก็ส่วนหนึ่ง แต่เราว่าดูด้วยตัวเองด้วย พฤติกรรมอะไรหลายๆอย่าง มันก็เสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งอ้ำก็ได้เล่าต่อว่า เขาก็มีดูกรีดนิ้วหรือเปล่า เริ่มสังเกต คือว่าผมพอเริ่มคบกันจริงจัง พอมีข่าว ก็จะมีเพื่อนมาถามว่าแบบแน่ใจหรออะไรแบบนี้ ถามว่านัทมีสังเกตจริงไหม โดยนัทยอมรับว่ามีนิดหน่อย แต่นัทว่าของแบบนี้ไม่ได้ดูยาก มันจากความรู้สึกมันบอกอะแล้วเราก็รู้ว่าเขาจิตใจยังไง เรารู้ดีที่สุด จนวันที่ตัดสินใจเป็นแฟนกัน จนถึงวันนี้ก็ 14 ปีแล้ว